เราจะมารีวิวล้อแม็กขอบสิบห้ากัน โอ้โห ล้อใหม่ป้ายแดงเลย สวยมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึง อืม เอ พี พี ล้อแม็กอลูมิเนียม อัลลอยสำหรับรถยนต์นะฮะ โอ้โห ขอบสิบห้า ป๊าด สวยครับสวย เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ขอบสิบห้านั้นกว้างเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวเราขอหาตลับเมตรแป๊บหนึ่งนะ ได้แล้ว ขอวัดดูนิดนึง ขอบสิบห้ากว้างเท่าไหร่เอ่ย กว้างแปดนิ้ว โอ้โห ขอบสิบห้ากว้างแปดนิ้ว หรือว่าเจ็ดนิ้วครึ่งเนี่ย เจ็ดนิ้วครึ่งหรือแปดนิ้ว น่าจะแปดนะผมว่า โอ้โห กว้างขวาง ขอดูหน่อย งานสวยมากครับ นี่ สุดยอด เดี๋ยว ขอเอาถุงรองนิดนึง สวยงามพระรามแปดเลย ขอบสิบห้าครับ ขอดูรายละเอียดด้านในนิดนึง อืม เจ็ดจุดห้า ครับ ไม่ใช่แปดนะฮะ ข้อสรุปคือ เจ็ดจุดห้า สิบห้า เจ็ดจุดห้า สวยงามมากเลยครับ Mac เอ พี พี นี่ Mac เอ พี พี เป็นหกรูนะครับ สวยครับ แล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนะ จะยกให้ดูครับ มือเดียวยกได้สบายเลย นี่ มือเดียวยกได้สบายเห็นไหมฮะ โอ้โห สวยงามมากๆเลย ขอดูนิดนึง นี่ เป็นไงล่ะ ขอบสิบห้า สีก็น่าจะเป็นสีดำ ออกแนวสีดำด้าน สวยนะครับ หกรู คล้ายๆลายหยดน้ำนะ เขาเรียกลายอะไรเอ่ย แต่ไม่ใช่ลายหยดน้ำ สวยครับ ขอบสิบห้า กว้างเจ็ดนิ้วครึ่ง เห็นน้องเป้ยบอกว่า ตกประมาณ สองพัน บาทนะฮะ พร้อมส่ง ตอนหนึ่งล้อนะครับ หรือว่า ตอนหนึ่งชิ้น สองพัน บาทก็เอาได้นะ สี่ล้อก็ประมาณ แปดพัน สวยงามครับ สวยงาม ขอบสิบห้า รถดำนิสสันเขาจะอัปเกรดกันอีกแล้ว เดี๋ยวเราคอยติดตามชมนะครับว่าล้อแม็กคู่นี้จะไปอยู่ที่คันไหน สวยงามครับ สวยงาม ขอบสิบห้า น่าจะเอาไปใส่ล้อหน้าของนิสสัน เดี๋ยวเรามารอชมกันนะฮะว่านิสสันคันไหนเอ่ยที่จะใส่ล้อนี้ สวยงามพระรามแปดเลยครับ เนื้องานก็สวยนะฮะ ไม่มีรอยติเลย สีดำ น่าจะออกแนวดำด้านนะ ขอบสิบห้าครับ เดี๋ยวนี้แม็กก็ไม่แพงนะ แม็กสิบห้า แม็กสิบหก รถดำก็ชอบใช้กันนะครับ